เฮ้ย เฮ้ยได้เฉยเว้ยโอ้โห โอ้โหแรงจริงแรงจริงฮะ <laughs> โอ้โห แหมสุดจัดครับผม คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าปานเจริญการช่างแบบร่มนะครับผมนะฮะนี่เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมนะฮะ กับเกม Farming Simulator 2025 นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราจะ พาทีมงานปานเจริญการช่างครับผมปะทะช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองครับผมมาเกี่ยวข้าว นะครับผมนี่ข้าวหน้าไทยครับผมแปลงไทยนะครับผมนะครับก็วันนี้มาครบทีมครับทีมงานปานเจริญนะครับผมทางเทรลเลอร์แล้วก็รถเกี่ยวนะครับ ก็คันนี้อัปเดตนะครับผมนะฮะ เป็นแบบว่าเปิดฝาครอบ ตู้นวดได้ครับผมนะฮะหลังจากที่เราเปิดตัว 2025 แบบตู้แอร์ไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยอัปเกรดตัวแบบร่มมาให้รับชมกันนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะใครที่เข้ามาใหม่ยังกดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปกันเลยครับผม นี่ เราก็ไปขึ้นรถนะครับ ขึ้นฝั่งนี้ก็ถูกแล้วนี่หว่ามีบันไดเนี่ย จึ๊บ สตาร์ทเครื่องเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอารถลงกันเลยครับ นี่มาครบชุดเลยนะครับผมนะครับ เทรลเลอร์ปานเจริญครับทำไมจอรถเอียงอย่างเลยเนี่ย คันนี้มือมันไหลด้วยนะครับรถเทรลเลอร์ <laughs> แก้ไม่หายสักที เอ้ย นี่ครับตัวนี้อัปเกรดแบบ สมจริงสุดครับผมเครื่องยนต์ก็ เป็น GO8C เลยครับผมนะเป็นเครื่องที่สร้างด้วย AI ครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะกางให้ดูครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมอันนี้ก็มีร่มนะฮะ แล้วก็เปิดฝาได้ครับผมนี่ เอาไว้ดูพวกฟางครับกันมันฟางมันอัดนะครับผมนะ นะ กางอุ้มนะ นี่ระบบจัดเต็มครับผมนี่ สวยจัดสวยจัดครับคันนี้ ใครที่สนใจอยากไปเล่นในเกมฟาร์ม25ครับติดต่อนะที่เพจใต้ล่างคลิปเลยครับ ก็จัด แบบสมจริงครับคันนี้รายละเอียดเต็มๆเลยนะฮะนี่ พาดูก่อนนะครับผมนะช่วงล่างอัปเกรดใหม่ครับ นี่เป็น เฟืองขับที่ สร้างขึ้นมาใหม่ครับสมจริงขึ้นนะฮะ ไอ้ล้อแทร็ก มีขอบสีแดงครับผมแล้วก็มีรอยถลอกตามใบแท็กนะนี่ครับผม รายละเอียดจัดเต็มครับ เครื่องยนต์เดินใหม่ครับผมสร้างขึ้นมาใหม่เฮ้ย ท่อมีรอยเชื่อมด้วยฮะ เทอร์โบหนึ่งลูก เลย นะฮะนี่สวยจัด ส่องไฟดูสักหน่อยนี่ มีใบรับรองใบประกันครับ เก็บเกี่ยวรวงทองครับผมนะฮะนี่ สวยจริงสวยจริงคันนี้ นี่กดอะไรวะเนี่ย เหมือน F2 <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเกี่ยวนาข้าวข้ามบันไดกันเลยครับผมนะไปครับขึ้นรถไปเลย ปิดฝาก่อนนะครับผม นี่ ไปฮะไป คันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของน้าป๊อป 3D ด้วยครับผมนะฮะ โมเดล 2025 อัปเกรดใหม่ครับ นี่ ระบบไฟครับ จัดเต็ม มีเสียงล้อแท็กด้วยครับ <laughs> แต่ว่าจังหวะดังมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ใบแทร็กมีการเปื้อนดินด้วยนะครับเวลาที่เราขับไปสักพักหนึ่งนะ สุดจัดสุดจัดคันนี้ก็อัปเกรด ท่อข้าวแบบ อิสระด้วยครับผม หมุนได้180 องศาฮะ พาดูด้านในครับมองขับ นี่มีหน้าปัดหน้าจอให้ดูด้วยนะฮะ แต่ไม่บัง เบาะ <laughs> ชิดเกินเปล่าวะ นี่ก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าอัปเกรดตัวร่มให้หน่อยครับจัดให้แล้วนะฮะนี่ แต่มุมมองคนขับนี่ ถอยหลังไปหน่อยนึง <laughs> จริงน่าจะ ไม่เห็นเบาะเนาะนะฮะ เพราะว่าเรานั่งบนเบาะ อย่างน้อยน่าจะเห็นขาตัวเองนะฮะ เฮ้ย อะไรวะ กดผิดยกปากเกี่ยวซะงั้น ต้องเห็นขาตัวเองไงผมนะ ชุดต่อไปต้องอัปเกรด control นะครับผมนะครับเพราะว่าคันโยก control ไม่โยกตามครับ ถึงต้องโยกตามมือนะจะได้สมจริงขึ้นนะ นี่ ไว้ปรับไปฮะ หมุนเฮ้ยติดอะไรวะ เอ้ย นี่คันนี้สมจริงสุดนะครับผม มาเจอกันช่างนะครับเวอร์ชัน Farming Simulator 25ได้เอง โอ้ระบบฟางพุ่งเลยครับ นี่ก็เกียร์แบบ ช้าๆฮะ ไม่เร่งไม่รีบ ส่งมันได้ส่งมันได้นะฮะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะผมฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผม ส่วนใครที่สนใจหมดนะครับสามารถติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปเลยนะแล้วก็ ใครที่อยากสั่งทำนะ ส่งแบบมาคุยราคาได้เลยครับ ก็รับสร้างหมด เกม Farming ด้วยนะ ก็รวมทั้งเกมอื่นๆที่ใกล้เคียงครับรับสร้างโมเดลด้วยนะครับ ส่งแบบมาคุยราคากันได้เลยนะครับ นิ่มๆนะสบายๆเลย ในความสมจริงของ Farming 25ครับ ดินยุบนะครับผม แล้วก็รถจะโยกครับ นี่ สมจริงมากเลยนะครับผม ใครได้ลองสัมผัสเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเกม รถเกี่ยวข้าวนะครับผมโหแบบ มันเลยนะครับ ยิ่งเล่น รถที่สมจริงครับ เพิ่มความ อรรถรสให้กับเกมครับผม ใครที่สาย สตรีมมิ่งนะครับผม ถ้าได้คันนี้ไปเล่นนะครับ ยอดวิวดีแน่นอนฮะ <laughs> เกี่ยวหรือเปล่า จัดไป ไม่ดูที่นั่งของผู้ติดตามครับผมนะฮะใหญ่เลยนะฮะ นั่งแบบได้สบายเลยครับ ถังน้ำมันครับใหญ่ๆเลย พร้อมกล่องเครื่องมือครับเลยวันนี้ สุดจัดสุดจัดครับผม ปานเจริญการช่างตัวตนของคนจริงครับ ชิโอ84ดูบรรท้าย อ่ะอีกสักหนึ่งรอบ ใช่เปล่าหนึ่งรอบหนึ่งรอบดิเก็บไม่ได้หนึ่งรอบเลยพี่ ไหน คนขับอย่างรอทุกคน โอ้ยโย แหลก เครื่องแหลกเฉยโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว โอเคแล้วเราขยับรถไปที่ ด้านบนเลยนะครับผมขึ้นทางไหนได้ปะ เราจะปีนนี้ดู เฮ้ยเราจะลองดูความแรงของรถคันนี้ครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า แต่ว่าต้องขับถอยหลังนะครับ เอาลองดูไม่ลองไม่รู้ฮะ ถอยหลังแบบเอียงๆครับ นี่ ไหวเปล่า เอียงประมาณนี้ เอียงไม่พอครับผมนะเดี๋ยวลองเอียงอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้ น่าจะได้นะฮะโอ้โหไปแล้ว ไปแล้ว ดันช่วยหน่อย ได้ไหมเอ้ย เฮ้ย กำลังไปกำลังไป เฮ้ย เฮ้ยได้เฉยเว้ยโอ้โห โอ้โหแรงจริงแรงจริงฮะ <laughs> โอ้โห แหมสุดจัดครับผม นี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมขึ้นได้ครับผม สูงๆนี้เลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยสุดจัดครับผมนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่อยากชมแบบไหนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย